สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านโรจนะการ์เด้นโฮม ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุม มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีเนื้อที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เปิดประตูเข้าบ้านมา เราจะเจอโรงจอดรถ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ รั้วบ้าน และประตูหน้าบ้าน หน้าต่าง ประตูบ้าน ระเบียงบ้าน ใช้สแตนเลสอย่างดีทั้งหลัง เราเดินเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องน้ำ บริเวณห้องครัวตกแต่งไว้อย่างดี แถมเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ล้างจาน เครื่องดูดควัน เตาแก๊ส บริเวณหลังบ้านมีพื้นที่ซักล้าง เราเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ห้อง master bedroom แถมเครื่องปรับอากาศให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ ผ้าม่าน มีระเบียงด้านหน้าติดมุ้งลวด และเหล็กดัดสแตนเลสอย่างดี บริเวณห้องน้ำชั้นสองจะอยู่ระหว่างห้อง master bedroom และห้องนอนที่สอง แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม แถมเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่อง หน้าต่างทุกบาน ติดเหล็กดัดด้วยสแตนเลสอย่างดี บ้านหลังนี้ หน้าบ้านติดถนนเมน กว้างมากค่ะ โครงการนี้ใกล้ตัวเมืองอยุธยา เดินทางสะดวกสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสุขแบบเต็มเปี่ยมในบ้านคุณภาพ หมู่บ้านเงียบสงบ มีสโมสรส่วนกลาง สนามเด็กเล่น รปภ หมู่บ้านนี้อยู่ตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ใกล้เซ็นทรัลอยุธยา ใกล้ศูนย์ราชการ โรงพยาบาลราชธานี ใกล้โรงเรียนเซนต์แมรี่ แมคโคร โลตัส มหาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ และแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลก มีบ้านได้ไม่ยาก รับปรึกษาและดำเนินการสินเชื่อฟรี มีให้เลือกทุกธนาคาร บริการเก็บเอกสารยื่นกู้จากพนักงานธนาคาร ดูแลลูกค้าจนถึงวันโอน บริการจากใจ สะดวกสบาย ลดขั้นตอน รู้ผลเร็ว สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ห้า เก้า ค่ะ